สวัสดีครับ พบกับ ACTZEDEN Trip ญี่ปุ่น 2024 EP 2 ครับ เรายังคงอยู่กันใน tokyo ช้อปปิ้งย่านมือสอง shimokitazawa และของกินฮาลาลอร่อยอร่อยใน tokyo ไปลุยกันเลย วันนี้เป็นวันที่ 2 นะครับ ที่เราอยู่ใน tokyo สถานที่แรกที่เราจะไปก็คือ cafe latte art mania tokyo นะครับ เติมกาแฟหน่อยในช่วงเช้าไป เดี๋ยวไปดูร้านกัน ตอนนี้อยู่ที่ cafe latte art mania tokyo ก็สถานที่ก็คับแคบแหละ ก็เข้าใจเป็น tokyo แต่ว่าเขาจะเด่นเรื่องสายลาเต้อาร์ตไม่ควรพลาด จะเป็นกาแฟเป็น black แล้วก็ทำเป็นลายลาเต้อาร์ตสวยๆ แต่ยังไม่ได้สั่งเลย เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวพาไปดูหน้าร้านกัน มาดูหน้าร้านกัน นะครับ หน้าร้านครับ ก็เล็กๆกระทัดรัดเนี่ยมุม TikTok ที่เขามาถ่ายกันนี่ มุมหน้าร้านตรงนี้ ช่องตรงนี้ เปิด 8 โมงเขาเปิดเร็วหน่อย คาเฟ่อื่นผมเห็นก็ประมาณ 11 โมงครับ นี่ครับ มีเอสเปรสโซ่ อเมริกาโน่ คาเฟ่ลาเต้ คาเฟ่มอคค่า โฮจิชะ แล้วก็มัทฉะครับ ราคาตามนี้ ยังมีอะไรอีก
ขนมชาเขียว
ชาเขียว
Seasonal อันนี้โซเอา
โอ้โซ
โซเอาโซเอาหมดเลย
เอาเยอะ
Ice.
เอา hot หรือไอซ์
Ice. Okay.
That's all.
Sure.
Thank you. My cheesecake ครับมาแล้ว โซเชียลเราหนึ่ง นี่เป็นลาเต้อาร์ตครับ black latte ครับ signature จากร้านเขาว้าว thank you นี่คือทั้งหมดที่เราสั่งครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ย่าน shimokitazawa ครับ นี่เป็นย่านช้อปปิ้งชิคๆแหล่งของมือสอง ถ้าเทียบกับบ้านเราคืออะไร สวนจตุจักร ชิคๆ cool ๆไปเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงไปร้านไหนกัน
ไปเลย
นี่นะร้านก็จะเป็นประมาณนี้ ชื่อร้านว่าอะไรริโค นี่น่าจะของใหม่ น่าจะของใหม่ นี่ครับบรรยากาศ วันนี้อากาศดีนะครับแต่ว่า น่าจะกี่องศาได้น้อง10 องศาได้มั้งตอนนี้เนอะ
ตอนนี้ 12เมื่อกี้
12 องศาโอ้โหหนาวมาก
ร้านแจมไงร้านแจมไง
นี่
แจมที่ดัง
เจอร้านแจมนะครับไปขึ้นไปดูร้านแจมกันดีกว่า ข้างหน้าเป็นทูริคอฟฟี่ นี่นะร้านเขาจะบอก Adidas Carhartt Champion Coat Patagonia โอ้ ว้าว มีหลายตัวเลย หลายโซน
เสื้อหนังสวยมาก
อุ้ยรองเท้าหนังโอ้ สวยนะ 18,900 เยนนะ 2,000 กว่าบาท อะไรฮะดูอะไรฮะ
เสื้อไหมพรมของ North Face
โอ้รองเท้าหนัง
อุ้ยอาลีเสื้ออย่างนี้น่ารักมากเลยแบบ คือใส่ง่ายๆอ่ะเหมือนเสื้อแบบ
อะไรนะ
เสื้อ อะไรนะ อะไรนะ
Carhartt North Face
ไม่ใช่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 
เสื้อกั๊ก
ไม่ใช่ Blazer Blazer
สูท Blazer นี่ blazer ว้าวแม่ดูราคาสิ
ราคาดีอ่ะหวี
สวยนะนี่ทรงนี้ นี่เท่าไหร่ตัวนี้ข้างหน้าเลยนี่
8910
8910 เยน
เท่าไหร่
2,500 ประมาณ 2,500 บาท
2,500 บาท ก็
โอเคนะ
ราคาเหมือนไอ้นี่เลยที่ตึกแดงเลยอะ
ราคาเหมือนที่ตึกแดงเทียบกับไทยแล้วหนึ่ง
เหมือนบ้านเราแหละ
North Face
เก๋
เกงอะไรเอ่ย เกงคาโก้ครับ 6,900 เยน โปโลลาฟลอเรน 5,900 เยน แชมเปี้ยน ลูกฟูกญี่ปุ่น ดีมากๆดีมากๆ blazer ตัวนี้สวยฮะ
เยอะ
มันเยอะจนมันเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ
ต้องตาดีแบบได้แล้วก็แบบคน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 เอา
ไปร้านต่อไป
ชื่อ
<laughs> ที่ไทยไปรีวิวมาแล้วนี่ มาที่ญี่ปุ่นบ้างย่าน shimokitazawa ครับ Second Street
แบรนด์เนมด้วยนะ มันมีชั้นเดียวเหรออ๋อชั้นสองมีชั้นสอง
ร้านนี้ก็ ฮะ น่ารักน่ารัก เล็กๆ แบบ 1,900 เฮ้ยนี่
มี New Balance แบบนี้ด้วย
New Balance
นี่ของฉันนะ แบรนด์1 เยน
กางเกง
อันนี้ของผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายปะ
เอ้ยเออเออผู้ชาย
ผู้ชาย
เอ้ยแต่เขา เขียน
มันก็ยูนิเซ็กแหละเธอถ้าแบบผู้หญิงก็วนอยู่นี้ปะเนี่ย
ใช่ใช่
รองเท้าผู้หญิงก็มี
ดูรองเท้าผู้หญิง ตรงเท้าน้องก็คือ ใส่ยากอ่ะ
ไม่ได้ นี่รองเท้าแบบญี่ปุ่นใส่ไปทำงานคนญี่ปุ่นใส่ไปทำงาน
อุ้ยน่ารัก อุ้ยไซส์40
น่ารักผู้ชายเธอ ลองแล้วซาร่าแล้ว บูซาร่า 1,000 กว่าบาทนะ 1,300 1,400
เออแต่แบบมือหนึ่งมันก็แค่2,000กว่าเองนะเอาดีๆอะ มันก็
ใช่เลยนะเธอเลยนะ
เออมันชัดแหละ
มันไซส์เธอด้วยนะ
นี่ว่าบอกอันนี้สวย500แต่แบบดีไซน์อะไรแบบ
อะไรนะ ดีดี
จะเจอ
1,900 เยนเองเหรอ
ใช่
500อ่ะไม่ถึงด้วย
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าแบบคุ้ม
เออ
เออ
ไม่ละผ้าดีใส่ได้เลย
ดีดี
ไม่เหมือนกันนะเล็กเหมือนเขาเลยเหมือนที่เขาใส่อย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยแล้ว
เฮ้ยอะไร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  อะไร หมดไปก็เท่าหมด
ในช็อปไม่มี
หมดไปเท่าไหร่กับคำว่าถูกกว่าไทย
ในช็อปไม่มีก็คือที่สุด
ไม่ได้ถูก แน่มีสองคำถูกกว่าไทยกับในช็อปไม่มี
<laughs> ถูกกว่าไทย ช็อปไทยไม่มีช็อปไทยแพงกว่า
ประมาณ
หมดไปเท่าไหร่แล้ว
ไม่มีกระเป๋าตังค์ชาแนลเลย
ประมาณ 8,000 8,000ซื้อมา15,000อันนี้ซื้อในช็อปมา15,000
<laughs> มิวมิวบาลันเซียกา
นี่เหมือนฉันเลยนะเหมือนเลย
คนนี้ส่องใหญ่เลยครับคนนี้ส่องใหญ่เลยครับ
อันนี้ก็น่ารัก คนญี่ปุ่นชอบใช้อย่างนี้ ใช่คือแบบเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
MSSD เป็นแบบสีสัน สีสันใช่ไหม
feel street แบบ street ใหม่แล้วว่าอันนี้
M
อุ้ยอันนี้น่ารัก
อ๋อนี่ ย่าน shimokitazawa จะร้านก็จะเป็นประมาณนี้นี่ฟลามิงโก้
ดูร้านนี้ดิมี
ฟลามิงโก้ นี่สเวตเตอร์
บางเยาลีจะได้หนึ่งให้เยาลีให้หนึ่ง
อ้าว
หายากมากสีถูกต้องโปโลที่เขาชอบกัน
อะไร อ๋อโปโล Ralph Lauren นะ
รับ สวยมาก
คนเนอร์สวยสวยสวย
เท่าไหร่เท่าไหร่
ท่าน
ถูกไซส์แล้วนะเดี๋ยวก็ผิดไซส์
สวยอะหาไม่ได้อะ
แนวแจ็คเก็ตแบบวินเทจ นี่เป็น สปอร์ตแบบผ้าร่มนะครับ แต่สีเขาคัดมาสวยๆทั้งหลายอันเลยนะ นี่ถ้าใครเป็นสายนี้ ไนกี้ เฮ้ยโทษพวกสีเขียวนี่สวยแฮะ นี่ ดีจัง สีดำครับ โอ้หมวกสวยเนาะหมวกสีนี่สเวตเตอร์ อันนี้ก็เป็นนี่ นารุโตะเสื้อยืดมือสอง 7,800 บาท เอ้ย 7,800 เยน รวมแท็กแล้ว 8,500 นี่ครับ 17,800 เยน คาฮาร์ด โอ้เท่มาก 19,800 เยนครับที่ญี่ปุ่นฮิตมากคาฮาร์ดราคาก็แรงตาม มาต่อกันรัวๆกับร้านกรีฟูนะครับ โอ้ส่วนตรงนี้น่าสนใจแฮะ ว้าว นี่สวยจัง ของแก๊ป กี่บาทเอ่ย 16,500 4,000 กว่าบาทโอ้เท่อยู่ อ๋อนี่ครับร้านกรีฟูว้าเจออีกแล้วครับคาฮาร์ด น่าจะเป็นคาฮาร์ดทั้งลาวหรือเปล่า น่าจะใช่นะโหคาฮาร์ดที่ญี่ปุ่น ว้าวสีเขียว คาฮาร์ดโหดมากครับอันนี้ตัวนี้ ราคา 17,800 โอ้สวยนะ ขาตัวนี้ สีสวยมาก โอ้ เท่มาก ของขาสีดำ ว้าว สีกรม วินเทจ วินเทจ แรปทีก็มีครับ ชูผัก โอ้โห นี่วะตัวนี้สวย นี่บีมหรือเปล่าตัวนี้ เหมือนจะใช่ ไม่แน่ใจ สวยจัง ของผู้หญิง นี่มาให้ดูอีกร้านหนึ่งนะครับ ร้านนี้กางเกงยีนสวย เกงยีนสีเฟด นี่ โปโลลาฟลอเรน 7,800 เยน สีขาว นี่ผมชอบนี่ รีวาย ฟอก สวยดีนะ สวยอะไร แบบ ไซส์แบบคนเอเชียครับ ไซส์เอวเล็กๆเต็มเลยครับ นี่ ที่ shimokitazawa นี่ ไซส์ไม่ใหญ่เลย คนไทยมาซื้อน่าจะโอเคอยู่ครับ นี่ร้านนี้ 5,800 เยน 1,000-2,000 ครับ ประมาณนั้น ของโหเยอะจนเลือกไม่ถูกเลย สำหรับที่ shimokitazawa ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนใหญ่ร้านก็ เปิดช้ามั่งหรือว่ายังไม่เปิดมั่ง เพราะวันนี้ที่เรามาเป็นวันจันทร์นะครับ เมื่อวันอาทิตย์น่าจะเดือดเดือดกันอยู่ ก็เลยเปิดช้ากัน แต่ว่าก็พาเพื่อนๆมาดูประมาณนี้ครับ ก็มีความหลากหลายครับ ถูกบ้างแพงบ้าง ตอนนี้ก็มาอยู่ จาก shimokitazawa นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ย่านนากะเมกุโระนะฮะ ย่านที่ไว้ชมซากุระนะครับ แต่ตอนนี้ เรามาต้นมีนาครับซากุระยังไม่บาน แต่ว่ารอบๆสะพานหรือว่ารอบๆย่านนี้ก็คือมีคาเฟ่ร้านอาหาร แล้วก็ คาเฟ่ของหวานเยอะนะครับ สไตล์แบบว่าถ่ายรูปเล่นสวยๆ นี่ครับ ย่านนี้ก็จะเป็นแบบ คาเฟ่น่ารักน่ารักครับ นี่ ช่วงไม่มีซากุระก็จะเงียบเหงานิดนึง เรามาต่อกันอีกที่หนึ่งครับ เดินจาก นากะเมกุโระมาก็คือย่าน daikanyama นะครับ ก็เป็นเหมือนแบบย่านแบบคนรวยนะครับ บ้านหลังใหญ่ๆ รถหรูๆนะฮะ มาเซราติ เล็กซัสนะฮะ ก็จะมีร้านรวงคาเฟ่เยอะมาก นี่ครับร้านในย่าน daikanyama ก็จะเป็นแนวนี้ เสื้อผ้าแบรนด์เนม แล้วก็แบรนด์ท้องถิ่นนะเนี่ย สวยหรู แล้วก็ มีแต่บ้านแบบหลังแบบ บ้านหลังใหญ่ๆอพาร์ตเมนต์ห้องใหญ่ๆนะครับโหมีเห็นพอเช่เก่าด้วยโอ้โห นี่ฮะ เนี่ย อิเซมิยาเกะ นี่ กูดกูดนี่เนี่ย ถึงย่านละ อะไรเนี่ย Converse US Originator เนี่ยย่านร้านค้าแบบน่ารักน่ารัก อันนี้ซื้ออะไรกันครับเนี่ย
ซื้อโกโก้มันเป็นคาเฟ่โกโก้โดยเฉพาะเป็นคาเฟ่ช็อกโก่แลตเดี๋ยวดีทั้ง
นี
แต่ว่าน่าจะทำอร่อยนะ
นี่น่ารักเล็กๆน่ารักดีเนาะ อ๋อนี่
แต่ว่าคือแบบ dark white คือมีทุกอย่างมีทุกอย่างเลยแบบเกี่ยวกับสไตล์ปกติญี่ปุ่นไม่ค่อยมีนะ
เอามีทุกอย่างเลยเนอะน่ารักดีเจ๋งดี นี่ข้างหลังก็เป็นย่าน daikanyama ครับ น่ารักดี มาต่อกันที่ร้านนะครับ ร้านบาร์บีคิว gyumon shibuya นะครับ นี่ไปเข้าไปในร้านกัน <laughs> こんにちはโอเคเราได้นั่งที่นั่งข้างในเลย gyumon ฮาลาลบาร์บีคิวมาแล้วเตาถ่านมาแล้ว นี่เป็นเมนูครับเมนูเป็นเซตโต
เดี๋ยวเป็นเซต เขาก็จะมี
B เซตโต C เซตโตวากิวเซตโต
B เซต C วากิวเซตแต่ก็แค่8,600ก็คือถือว่าโอเคนะ
โอเค ไงสมใจไหม
โอเค
<laughs>
เริ่ม ชัดชัดชัด
นี่ร้านก็มี1 2 3นะครับ และข้างในเป็นโต๊ะเยอะ
ไม่ใช่เครื่องนี้วานสลับกัน
นี่เขาพาขึ้นมาถ่ายชั้น2ครับ อ๋อข้างบนมีอีก1 2 3 3 4 5โหมีหลายห้องเลย อาริกาโตโกไซมัส
ไม่ได้เลยกู
เฮ้ยอะไรนะ เอาน้ำเปล่าเพิ่มไหม
เอา
โอ้มีหนึ่งขวดโอ้มีหนึ่งขวด เอาข้าวเพิ่มไหม
เออ
โกฮัน โกฮัน อีจีอีจี ของเราเซตข้าวครับ แล้วก็มีเนื้อด้วย เดี๋ยวลองย่างกันดู มาละ หิวมากหิวมาก เริ่มเอาชิ้นไหนก่อนดี เอาชิ้นนี้ดีกว่า นี่ เสียง สี โอ้โห นี่
แต่ชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่มาก
อืม
อืม
นี่ไงเอามาแล้วอือหือ
ไฟท่วมไฟท่วมไฟท่วม
มันมีมัน มันหยดเนี่ยเราต้องเอานี้ลงอันนึงไว้ตรงกลาง
ขึ้นแล้วนี่อุ้ยมันเยิ้มเลย นี่อุ้ยมีแดงๆอยู่นะชิม
แต่ต้องลงนะเพราะว่ามันหนามาก
นี่นะ นุ่มมาก
ถือว่าราคาดี
เฮ้ยข้าวก้อน
แล้วไม่บังคับด้วยไม่ใช่คนละเซตละตา เซตละสองคนแล้วค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ tokyo tower มาครั้งหลายครั้งมาโตเกียวหลายครั้งแต่ไม่เคยมา tokyo tower เลยนี่เราเลือกมากันตอนมืดเนาะจะได้เห็นไฟสวยๆ นี่ก็สวยนะสวยเลยอ่ะ นี่เป็นสวนอะไรนะเขาเรียกสวนอะไรนะ สวนชิบะ เรามาถ่ายหนาวมาก
แต่ว่า
นี่ tokyo tower สวยดีนะครับ โอเคแต่หนาวมาก มื้อสุดท้ายครับมื้อดินเนอร์มาอยู่ที่ร้านราเมงฮาลาลครับ แถวอีบิซึเดินมาไกลมาก ดูนี่ครับ ฮาลาล ฮอนรู ราเมง ดูคิว ว้าวตอนนี้ สองทุ่มครึ่ง
สองคือร้านปิด
ร้านปิด 3 ทุ่มร้านออเดอร์เมื่อไหร่แต่ใจเราก็สู้
ปิดประตูตรงเรา
ร้องไห้
ร้องไห้ฉันร้องไห้จริงเพราะว่าเดินมาไกลมาก
ไปจบที่ลอสันเหรอเนี่ย
เอ้ยพูดอย่างนั้นสิ
ก่อนแล้วก็
มาแล้วต้อง
ถ้าไม่มี
กดตู้ครับ เอาอะไรครับ
เอา
คืนออกมา
อ๋อต้องใส่แบงค์พันอ่ะเขาไม่มีแบงค์พันอ่ะ ไม่งั้นก็ตัดงั้นก็คิดรวมกับเขานี้สั่งไว้ที่ร้านให้เขาด้วยเลยไม่มันรับแต่แบงค์พันอ่ะบาง
ที่ร้านชั้น2ก็จะเล็กประมาณนี้นะหัวผมติดเลยข้างบน <laughs> แบบจัดสรรพื้นที่ได้แบบโอเคมากอ่ะเดี๋ยวดู นี่ บันไดแบบเล็กพอดีตัวแล้วก็มีที่นั่ง 1 2 3 4นี่ โอเคครับ รอมา
โอเคครับ
Spicy fried chicken อันนี้น่าจะของผม อันนี้หมดเลย Spicy ramen yeah โอเค Spicy Chicken Ramen โนหนึ่งของร้านนี้ ก็เผ็ดแล้วนะ
เผ็ดเนาะ
เผ็ดแต่เติมก็
เติมไทยสไตล์ ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
คน
ชิมไก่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  ไก่
ดีปะ
ไก่อร่อยมาก
ไก่อร่อย
โอ้เข้าใจเลยว่าโนหนึ่งเผ็ด ไก่หมักมาดีไก่ทอด ขอตัวไปกินก่อนค่ะ
いただきます
いただきますบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
ก็จบไปแล้วครับกับ EP 2 EP หน้าเราจะออกไปเที่ยว one day trip ใกล้กรุงโตเกียวที่คามาคุระห้ามพลาดครับ